โย ปนะ ภิกขุ อเจลกัสสวา ปริพาชกัสสวา ปริพาชิกายาวา สหทาคาดนียังวา โภชนียังวา ดะเดยะ ปาจิตติยัง โย ปนะ ภิกขุ ภิกขุง เอวังวเดยะ เอหาวุโส กามังวา นิกะมังวา ปิณฑายะ ปวิสิสสามาติ ตัสสดาเปตวาวา อดาเปตวาวา อุยโยเจยะ กัจฉาวุโส นะเมตยา สถิง กถาวา นิสัจจาวา ภาสุโหติ เอกกัสสเม กถาวา นิสัจจาวา ภาสุโหตีติ เอตเดวะปัจจยังกริตวา อนัญญัง ปาจิตติยัง โย ปนะ ภิกขุ สโภจเน กุเล อนุปคัจจะ นิสัจจัง กเปยะ ปาจิตติยัง โย ปนะ ภิกขุ มาตุกาเมนะ สถิง ระโห ปฏิชันเน อาสเน นิสัจจัง กเปยะ ปาจิตติยัง โย ปนะ ภิกขุ มาตุกาเมนะ สถิง เอโก เอกายะระโห นิสัจจัง กเปยะ ปาจิตติยัง โย ปนะ ภิกขุ นิมันติโต สภัตโต สมาโน สันตัง ภิกขุง อนาปุชฌาปุเรภัตตังวา ปัจฉาภัตตังวา กุเลสุจาริตัง อาปเจยะ อัญญตระสมยา ปาจิตติยัง ตถายังสมโย จีวรดานะสมโย จีวรการะสมโย อยังตถะสมโย อกิลาเนนะ ภิกขุนาจาตุมาสะปัจจยปวารณาสาดิตบา อัญญตระปุณปวารณายะ อัญญตระนิจจปวารณายะ ตโตเจอุตริงสาดิเยยะ ปาจิตติยัง โย ปนะ ภิกขุ อุยุตังเสนังดัสนายะกัจเชยะ อัญญตระตถารูปปัจจยา ปาจิตติยัง สิยาจตัสสะภิกขุโนโกจิเดวปัจจโยเสนังกมนายะดวิรตติรตังเตนะภิกขุนาเสนายะวสิตบังตโตเจอุตริงวะเสยปาจิตติยังดวิรตติรตัญเจภิกขุเสนายะวสมาโนอุยโยธิกังวาบลกังวาเสนับยูหังวาอเนกดัสนังวากัจเชยปาจิตติยังอเจลกวโกปัญจโม